อันนี้ก็หม้อแมว
หมอหมอยังก่อน
หม้อแมว
แมว
ให้เอาให้แมวนอน
<laughs>
เอาให้แมวนอน
อีหลีติเนี่ย
<laughs>
หม้อแมวว่าซั่นครับ โอ้ เออแต่หักอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม
นี่นะครับหม้อแมวว่าซั่น
อืม
อืมแต่หักเนาะขายเลยครับแม่เนี่ยเพื่อน
หน่วยละสองร้อย
อืมมันก็สิอุ่นอยู่เนาะ
อุ่น
ครับ เฮ้ย ให้แมวให้หมาหน่อยนอนกันได้เนาะ
อืมอันนี้ก็ฝาปิดนี่
เอามีฝาปิดพร้อมบ่
เขานอนหรอกนี่
อื
มันสิปิดจังซี่ คันมันร้อนหลายเฮาก็เอาน้ำแข็งใส่
อ๋อ
มีบอนใส่น้ำแข็งพร้อม
เอาฝามาพี่ดู นี่นะครับ มีหอดหมอเอาเอาลงเลยครับ
ใส่นี่เลยติ
ถ้าแมวฮ้อน เอาอัน
เอาน้ำใส่น้ำแข็งใส่
อ๋อ
มันก็ยีเย็น
รักษาอุณหภูมิได้อีก
แม่น
หรือว่าอันยามคืนกับปิดไว้บังแสงได้นะครับเนาะ
แม่น
หม้อแมวว่าซั่นขายอันละสองร้อยเด้อถ้าผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยงแมวนะครับ ต้องเอา
สั่งเอา
ลองสั่งเอา อืมต้องไปเผาอีกบ่ครับแม่สิ
เผา อันนี้ก็เป็นหม้อน้อย
อันนี้ก็ตะหักแต่
เออ
อันนี้เหรียญเนี้ยหน่อยของแท้นี่ครับ
จ้าเรียนเนี่ยหน่อย
เอออันนี้ขนมครกด้วยเนี่ย
อันนี้ก็เป็นขบกระสากนี่
ตั้มนิ้วโป้งผมเลยนี่
อันนี้ขันโท
ขันโท
สมัยโบราณ เพิ่นก็เอาไปโชว์น้ำลางที่ก็ใส่น้ำกินก็ได้ อันนี้ก็กาใหญ่เพิ่นเฮ็ดโซ่